ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับตรงรุ่น mitsubishi pajero นะปี สองพันสิบเก้า ถึง ยี่สิบ บวกนะครับตัวนี้คุณลูกค้าก็เปลี่ยนจากจอเดิมนะครับมาเป็นจอ Android นะขนาด สิบ นิ้วนะครับพร้อมหน้ากากตรงรุ่นเกรด A นะครับที่ติดตั้งแล้วเข้ารูปสวยงามนะครับทั้งช่องลมแอร์ย้ายมาใส่หน้ากากใหม่นะครับฟังก์ชันการปรับแอร์ต่างๆก็ย้ายมาใส่หน้ากากใหม่แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับย้ายมาใส่หน้ากากใหม่ได้อย่างลงตัวนะครับตัวนี้ ฟังก์ชัน control ที่พวงมาลัยเดิมใช้งานได้นะครับเช่นเพิ่มลดเสียง เปลี่ยนเพลงนะครับหรือว่ารับสายวางสายนะครับรวมไปถึงแตะดูมุมกล้องอรอบคันได้นะครับกดก็จะดู มุมกล้องซ้ายขวา ดูมุมกล้องด้านซ้ายนะครับ ด้านหน้า ด้านซ้าย แล้วก็ปิดได้แล้วก็ใส่เกียร์ถอยนะครับก็จะ โชว์ กล้องด้านหลังนะครับ มีเส้นเลี้ยว เลี้ยวตามนะครับตัวนี้เส้นเลี้ยวเลี้ยวตามด้วยนะครับ ก็ถือว่าครบเลยนะครับฟังก์ชัน ต่างๆนะครับเช่นระบบแอร์โชว์บนจอนะระบบแอร์ก็โชว์บนจอนะครับโชว์อุณหภูมิและพัดลมนะครับ ประตู ก็โชว์ทั้งสี่บานนะครับก็โชว์ถูกฝั่งด้วยนะครับ ช่องต่อ ยู เอส บี เดิมนะครับที่อยู่ด้านหน้าเกียร์นะก็ใช้ได้นะครับสามารถเสียบ ไฟเพลงหรือว่าวิดีโอได้นะครับก็สามารถโหลดเพลงมาเสียบต่อได้เลยนะครับการ จอเพดานเดิมนะครับตัวนี้เราก็ เชื่อมต่อกับจอ Android ด้านหน้าได้นะครับโดยใช้อะแดปเตอร์แล้วก็ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับที่จะเสียบต่อแล้วก็ให้ภาพจากจอ Android ด้านหน้าเนี่ยมาโชว์ด้านหลังนะครับภาพคมชัดใสนะครับใช้งานร่วมได้อย่างลงตัวนะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับของจอ Android รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานระบบ เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะครับ อ่า หากเจอคลื่นที่ถูกใจนะครับสามารถล็อก ล็อกได้นะ แล้วก็ค้นหาคลื่นอื่นต่อไป อ่าสามารถล็อกคลื่นได้นะครับหากเจอคลื่นที่ถูกใจนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่าย แล้วก็สามารถที่จะเล่นไฟภาพไฟเพลงนะครับจากจากแหล่งจัดเก็บนะครับ ยู เอส บี ได้นะครับหาก ยู เอส บี โหลดเป็นเพลงมาก็แตะเข้ามาที่ เพลงนะครับ ก็จะแตะ
คนที่คอยดึงหูตอนที่เรา
ก็แตะเข้ามาค้นหาเพลงนะครับจากแหล่งที่จัดเก็บได้นะครับหรือโหลดเป็นวิดีโอมาก็แตะเข้ามาที่วิดีโอก็จะสามารถค้นหาวิดีโอจากแหล่งที่จัดเก็บได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนอ่าก็ชื่อ คา บี ที รหัสศูนย์สี่ตัวนะครับหากเชื่อมต่อแล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้หรือว่าเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนก็แตะเข้ามาที่รูปโน้ตเพลงนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับแบบไร้สายได้ก็แตะเข้ามาที่แอป Z-Link สามารถที่จะ เชื่อมต่อนะ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยนะแบบไร้สายนะครับ สามารถจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ Hotspot นะนี้ก็เชื่อมต่อเน็ตเรียบร้อยนะครับเวลาตรงนะครับแล้วก็เวลาที่จอใหม่ก็ตรงนะครับเหมือนจอ Android ตัวนี้ ก็สามารถที่จะ แตะเข้ามาใช้งานแอปต่างๆได้ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานดี นี่ แรมสี่รอมหกสิบสี่นะครับ ซี พี ยู แปด คอแท้ด้วยนะครับจอ หนึ่ง เค ตัวนี้ก็ใช้งานดี ตัวนี้ก็จะค้นหามีเดียต่างๆ แต่มาใช้งานได้เลยนะครับ สามารถใช้งานระบบนำทางนะได้นะครับก็แตะเข้ามาที่ Google Map สามารถที่จะค้นหาสถานที่ต่างๆเช่นสระบุรี แตะเริ่ม อ่าตัวนี้ก็ค้นหา สถานที่เร็วมากนะครับแล้วก็ใช้งานนำทางได้อย่างลงตัวแล้วก็รวดเร็วทันใจนะครับตัวนี้ ก็สามารถจะแบ่งสองหน้าจอได้นะครับแตะรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน แล้วก็เลือกแอป YouTube ไว้ฝั่งหนึ่ง แอปนำทางไว้ฝั่งหนึ่งก็สามารถใช้งานสองแอปในเวลาเดียวกันได้ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับก็จะมี อี คิว นะหรือ Equalizer ตัวนี้ก็จะเข้ามาที่โหมด ดี เอส พี ก็จะมีฟังก์ชันการปรับ อี คิว แบบสำเร็จรูปและปรับเองนะครับตัวนี้ก็มีปรับเองแล้วก็สำเร็จรูปก็มี Analog Pop Jazz Classic อ่าตัวนี้ก็จะมีเพิ่มลดเสียงเบสนะครับทั้งคู่หน้าและคู่หลังแล้วก็ซับวูเฟอร์นะครับ สามารถเช็ค Fader Balance ได้นะครับตอนกลางคืนปิดจอได้นะครับรูดลงมา ปิดจอแบบนี้เหลือแต่เสียงนะครับแตะก็กลับมา ก็จะประมาณนี้นะครับในการใช้งานนะก็ถือว่าครบจบในหนึ่งเดียวนะครับกับจอ Android นะคุณภาพดีนะครับแบรนด์Zamakazนะครับติดตั้งได้อย่างลงตัวนะครับกับรถ Mitsubishi Pajero นะครับปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ บวกนะครับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับอยากจะได้จอ Android คุณภาพดีสีสวยเสียงดีนะครับแล้วก็หน้ากากเกรด A ติดตั้งจากนายช่างชำนาญการแล้วก็เข้าใจระบบรถรุ่นนี้ดีนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีนะครับ